ที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ มีการฝึกยุทธวิธีให้กับ พี่ๆทหารในหน่วยนะคะ เพื่อเป็นการยกระดับขีดความสามารถค่ะ ทางแม่ทัพภาคที่ 4 มีการเข้าไปตรวจเยี่ยมศูนย์ฝึกทางยุทธวิธี และเยี่ยมให้กำลังใจผู้ที่เข้ารับการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยในพื้นที่ของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาค่ะ ที่ค่ายมหาจักรีสิรินธรอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะพลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่ 4 ได้เดินทางตรวจเยี่ยมและตรวจความพร้อมในการฝึกภาคสนามของศูนย์ฝึกทางยุทธวิธี โดยมีผู้บังคับบัญชาและกำลังพลมาให้การต้อนรับอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งการฝึกในครั้งนี้ก็เน้นเรื่องของการฝึกเป็นหน่วยระดับกองร้อย เพื่อเตรียมกำลังพลค่ะในการหมุนเวียนลงปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาสร้างความคุ้นเคยให้กับพื้นที่เสริมทักษะยุทธวิธีแล้วก็ยกระดับขีดความสามารถด้านมาตรฐานของกองทัพบกค่ะทางด้านของแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ได้เน้นย้ำนะคะว่าให้การฝึกนั้นเป็นไปอย่างเข้มงวดมีมาตรฐานเสริมสร้างความสามัคคีของความพร้อมในหน่วยรบต่างๆเพื่อรองรับภารกิจด้านความมั่นคงของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าและรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ